บันไดสู่สวรรค์เตรียมถูกรื้อเพราะว่ามันผิดกฎหมายและอันตรายและดูแลไม่ไหวด้วย หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในรัฐฮาวาย คือบันไดสู่สวรรค์หรือบันไดไฮกุที่ตั้งอยู่บนเกาะโฮโนลูลู โดยที่นี่ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่นิยมชมชอบในการถ่ายรูป และผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น แต่เมื่อเร็วๆนี้สภาเทศบาลเมืองโฮโนลูลูได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะทำการรื้อถอนบันไดดังกล่าวออกโดยใช้งบประมาณสำหรับโครงการนี้ประมาณ 1 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 32 ล้านบาท ก็เนื่องจากว่าเส้นทางดังกล่าวเป็นอันตรายเกินไปสำหรับนักท่องเที่ยวผู้ที่ไม่ชำนาญทาง โดยบันไดไฮกุได้ถูกสร้างขึ้นโดยกองทัพสหรัฐมาตั้งแต่ปี 1940 เพื่อที่จะให้สามารถเข้าถึงฐานวิทยุลับทางการทหารที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยตั้งอยู่บนเทือกเขาโคโอเราที่พาดกลางเกาะโออาฮูที่สูงถึง 2,480 ฟุต โดยต่อมาในปี 1970 หน่วยยามฝั่งสหรัฐผู้เป็นเจ้าของบันไดก็ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถปีนบันไดเพื่อสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามได้เพียง 75 คนต่อวัน ซึ่งการเดินบนบันไดจำนวน 3,922 ขั้นนี้มันทำให้ผู้คนรู้สึกว่ามันเหมือนกับพวกเขาได้เดินผ่านก้อนเมฆที่เฉียดศีรษะของเขาเพื่อมุ่งไปสู่สวงสวรรค์ แต่ยังว่าบันไดไฮกุก็ได้ถูกปิดลงไปในปี 1987 เนื่องจากการดูแลรับผิดชอบที่ต้องเพิ่มมากขึ้น และรวมไปถึงการถูกก่อกวนจากนักท่องเที่ยวที่หลังจากที่มันไปปรากฏอยู่ในเรื่อง Magnum P.I. ซึ่งเป็นซีรีส์หนังดังในยุค 80 โดยมีผู้คนที่ได้พยายามพิชิตบันไดไฮกุมากถึง 200 คนต่อวัน และในปัจจุบันแล้วบันไดไฮกุยังคงได้รับความนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวผู้ที่รักการผจญภัยโดยมีผู้ที่ได้มาเยือนประมาณ 4,000 คนต่อปี และถึงแม้ว่าการปีนบันไดขึ้นไปจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และยังมีผู้ฝ่าฝืนนั้นอาจจะถูกปรับมากถึง 1,000 เหรียญหรือประมาณ 32,000 บาทก็ตามที ในช่วงเวลาที่ผ่านมากรมตำรวจโฮโนลูลูก็สามารถจับกุมนักปีนเขาที่ทำผิดกฎหมายได้อย่างมากมาย แต่ที่น่าสนใจก็คือถึงแม้จะมีความกังวลในเรื่องความปลอดภัยจนต้องสั่งรื้อถอนบันไดแห่งนี้ แต่จากรายงานที่ผ่านมาก็ได้ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตบนบันไดเพียงรายเดียวเท่านั้น คือฟริตซ์ แฮเซนพรุชซึ่งเป็นนักร้องและนักแสดงตลกที่มีอาการหัวใจวายขณะปีนบันไดเมื่อปี 2012 ซึ่งการรื้อถอนบันไดไฮกุถึงเป็นหัวข้อถกเถียงกันมานานหลายทศวรรษ แต่หลังจากที่โซเชียลมีเดียเริ่มมีอิทธิพลต่อนักท่องเที่ยวมากขึ้น มันก็ทำให้มีภาพถ่ายบันไดที่น่าทึ่งแห่งนี้ถูกแชร์ออกไป แล้วก็มีผู้ที่อยากเข้ามาท้าทายปีนบันไดแห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้งบประมาณถึง 250,000 เหรียญต่อปี หรือประมาณ 8 ล้านบาทไทยในการรักษาความปลอดภัยเพื่อเป็นการป้องกันผู้บุกรุกและรวมถึงต้องเสียเงินค่าบำรุงรักษาอีกหลายครั้ง สุดท้ายแล้วการสั่งรื้อบันไดไฮกุก็อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่พวกเขาไม่ต้องเสียเงินดูแลมันอีกต่อไป และก็ไม่ต้องกังวลถึงความปลอดภัยของผู้คนที่พยายามจะมาพิชิตบันไดแห่งนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีเหตุผลอื่นๆอีกเช่นเป็นเพื่อลดการรบกวนต่อพื้นที่ใกล้เคียง และเป็นการปกป้องสิ่งแวดล้อมอีกด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งบันไดไฮกุก็เปรียบเสมือนสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามและเราก็จะไม่ได้เห็นมันอีกต่อไป